ออกปะ
แปลว่าเธอแต่งเพลงแต่เธอไม่ได้ส่งให้เขาโดยตรง เธอแต่งเพลงแล้วก็โพสให้ทุกคนเห็น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าพี่แต่งให้เขาโดยเฉพาะ
เฮ้ยแต่เคยมีคนที่ที่ส่งให้ไม่แต่ตอนนั้นมันมันเป็น moment แบบว่านอกจากอยากสื่อสารด้วยแล้วคือทำไมกูเขียนออกมาเพราะอย่างงี้วะ
ความรักนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ
กูเลยส่งอยากบวช
้ จำได้ไหมว่ามันร้องยังไง
อะไรนะ บอกให้ฟัง
อ่าขอหน่อย
อะไร
ให้ฟัง
ขอฟังหน่อย ขอฟังหน่อย
เออ
เธอยิ่งคิดถึงเธอเท่าไรจูบนั้นที่เธอได้ฝากไว้สถานถึงการทำงานของหัวใจประมาณนี้
โอ้ยน่ารั
อ๋อ
ก
ที่จริงออกเป็นเพลงได้เลยนะภาษามันสวยใจนะแบบตกกัน
เออ
อันนี้นึงอ่ะเอาหมายถึงไอเพลงนี้อ่ะ
แล้วเหรอ นิดนึง อืม
มันจะร้องว่าประมาณว่าเธอจำได้ไหมฉันยังจำคืนใจเกี่ยวกับคืนนั้นฉันคิดว่าเธอจำได้เลยประมาณนี้คือประมาณว่าแบบมันมีบางอย่าง happen ตอนนั้นแล้วก็ถามเขาว่าแบบจำได้เปล่าเธออะไรนะ
แล้วเขาจำได้ไหม
เขาก็จะบอกว่าจำไม่ได้สิเพราะยังไม่เคยเกิดขึ้นไ
แล้วเขาจำได้ไหม
จำได้เขา
งอ้าว
เขาจำได้เหรอ
จำได้
เพราะว่าพี่คบกับเขาแล้วอะสิ
ไม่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 
ประทับใจอย่างเงี้ยเหรอเลยทำเพลงให้
เออประทับใจประทับใจต่างคนต่าง
แล้วไปจูบตอนไหน?